<laughs> ปิดเสียง เร่งเสียง ตอนนี้หัดกับ OBS จ้ะ หัดกับ OBS ยังบ่ลงโต เสียงตรงไหน นี่ไงก็ขึ้นมาเต็มแล้วนี่ เสียงขึ้นมาเต็ม 100 แล้ว ตรงไหนอีก ตรงนี้ <laughs> เสียง ไปปิดเสียงอีกแล้วน้องบอล <laughs> เสียงขึ้นมาบ่ จ้า ตอนเช้าจ้า ตอนเช้า เช้าจักเก้าโมงนี่ล่ะ 9:30 <laughs> แต่ว่ามาปิดเสียงอีกแล้วเด้นี่ กดขึ้นมาตรงนี้ก็ว่าเป็นเสียงร้อย เสียงขึ้นอยู่เนาะ อันเฮาส่งอัน ไอ้เข้าไปในช่องอัน Messenger ของตัว มีเวลาว่างก็จ้องขอเข้าไปกดเบิ่ง คันมันเห็นคอมเมนต์ขึ้นมาอยู่ข้างๆ ไอ้วิดีโอเขาเจ้าน่ะ ก็นำไปเบิ่งซุมนั่นล่ะ นำไป แต่ว่าก่อนอื่นเจ้าของต้องเฮ็ดไอ้เป็นวิดีโอแนะนำตัวสั้นๆ จัก 5 นาทีจั่งซี้ก็ได้เด้อ เฮ็ดถิ่มไว้หั่นล่ะ แล้วเวลาเขาเจ้าเข้าไป เขาเจ้าก็สิได้ไปกดเบิ่งวิดีโอตัวนั้นจั่งซี้นะ เพิ่นบอกว่า นี่มันก็สิมีระบบนี้ มักระบบนี้ <laughs> ตัวการ์ตูนนี่มันอีหยังนี่ ไม่บ่เข้าใจอีโมจิเด้นี่ ก็นั่น เบิ่งดูจังสิหนาวเด้หนาว <laughs> มักระบบนี่แหมเขาสิบอกเฮาว่ามัน ไอ้คุณภาพของไอ้อันนี้เฮาอะ คุณภาพของอัน ไลฟ์เฮาเป็นจั่งใดดีดีว่ะ มักระบบนี่ล่ะมักระบบนี่ล่ะ มัก stream นี่ล่ะ เนี่ยมันสิบอกอยู่เขียวว่า excellent อยู่แต่ว่าเฮานี่สิไปกดของเขาไว้เองสินะคือโตเฮาเองนะ เดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้นำเด้อมีหยังก็เขียนไว้เด้อ เขียนไว้นี่ล่ะ เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ให้ได้เด้อค่ะเด้อภาพเสียง ชัดบ่ดีจ้าลุงลิงลุงลิง ลุงลิงไปจึกพี่บอลเด้อวลิตแล้วซื้อพี่บอล <laughs> ชัดเจนดีมากครับ ยกโป้ขอบคุณหลายๆเด้อน้องบอล ขอบใจลุงลิงที่มาทักพี่จันเด้อ พี่เจมาทักทายแล้วจ้า <laughs> ลุงลิงบอกคุณภาพของไอ้วิดีโอให้พี่นำเด้อพี่ฝึกหัดก็ไประบบไอ้ OBS เดี๋ยวสิไปรดน้ำต้นไม้จักหน่อย บรรยากาศตอนเช้าจ้าเช้า9 โมง 9:34โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาฝากฝาก <laughs> สตรอเบอรี่สดๆจากสวน <laughs> นี่นี่สตรอเบอรี่เก็บสตรอเบอรี่ฝากดูได้เนี่ย เอาทุกคนชิม อร่อยอร่อยจ้า เก็บลูกเดียว เหลือไว้ที่ต้นให้น้องมาเก็บ <laughs> ขอบคุณนะคะ ที่เขามาขอบคุณนะเนเน่ขอบคุณน้องบอลขอบคุณลุงลิง นี่นี่จะขึ้นอยู่ใช่ไหม นี่นี่จะไลฟ์อยู่ใช่ไหมวันนี้ ทักทายกันเด้อทักทายกันเด้อ เป็นตาสมแท้โอ้บ่สมบ่สมนี่หวาน หวานคือจังหยังนี่อีละ ละ บิ ได้ยินบ่มามีเอิ้น บิบิ เอาแล็ปท็อปว่างไว้มาชิมอันนี้ให้นะบอลดูซิว่ามันหวานหรือเปล่า เดี๋ยวอีหลาสิซิมให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวมามีเก็บลูกนึง เดี๋ยวมามีเก็บลูกนึงนี่เอายืนตรงนี้แหละ นี่ยืนตรงนี้ นี่นะบอลอยู่ตรงนี้ อันนี้ของหนู อันนี้ของหนูนะ เอามายืนตรงนี้ ยืนข้างหลังนี่ก็ได้ อันนี้ของมามีนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่งชิมสิ <laughs>
อืม
เดี๋ยวบอกน้าบอล เดี๋ยวบอกน้าบอลด้วยว่ามันอร่อยขนาดไหน บอกน้าบอลดูแซ่บบ่
เสียบ
แซ่บแซ่บ
เสียบเสียบ
เอามา สดๆจากต้นอร่อยมาก บ่ดูแซ่บบ่โอ้ กินฮอดเปียก <laughs> เอาโซนนะบอลดูแซ่บ แซ่บอีหลีบ่บอกเรา
แซ่บอีหลี
นี่แม่เบิ้งมองกล้องนี่แม่แซ่บอีหลีจ้า
Finished.
<laughs> บายบายทุกคนก่อน
บายบายทุกคน
บายบายทุกคนแซ่บ <laughs> แซ่บจะแซ่บ <laughs> แซ่บอีหลี กินเพื่อทุกคนเด้อ ยังมีให้เก็บอีกเยอะแยะเลยสวัสดีจ้า สบายสบายที่เข้ามาเยี่ยม สบาย ในนี้มีน้องใหม่ด้วยนะคะ น้องใหม่ชื่อน้องวลิตน้องบอลจ้า กินสตรอเบอรี่เพื่อเราเด้อ ขยับเข้ามาอีก <laughs> ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตรดน้ำต้นไม้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆทักกันนะคะ เอานี่ ให้ทั้งกระถางเลย <laughs> อันนี้ให้ทุกคนเลยดิ ดู <laughs> เน่เน่ดูสิเนี่ย เต็มเลยเนี่ยจะได้เก็บทุกวันเลย เห็นยัง เดี๋ยวขอแบ่งปันก่อน เมื่อวานนี้ลาบปลากระป๋องแหมนี่แซ่บแซ่บ <laughs> เดี๋ยวคนทั้งบ้านก็สิบอกว่าลาบปลากระป๋องแซ่บ <laughs> ลาบปลากระป๋องแซ่บอีหลี แล้วก็ เอาดีๆเริ่มจะอุ่นแล้ว พอเริ่มทำงานมันก็อุ่น ดีจ้าลาตี ข่อยกำลังสิบอก <laughs> ข่อยกำลังสิบอกกันไอ้ข่อยกำลังสิแชร์ลาบปลากระป๋องที่ข่อยเฮ็ดมื้อวานนี่แหมแซ่บแซ่บ <laughs> บีบบักนาวลงไปซอยสะระแหน่ซอยใบอันผักแพรวแล้วก็เก็บใบกระเทียมเก็บผักหนอก ต้นหอม ไอ้ซอยอันหั่นบักแตงสดแหมกินแซ่บหลายหุงข้าวร้อนๆโอ้ยอยากกินอีก <laughs> โซกันเอาเด้อโซกันเอาเด้อ อันฝากน้องๆฝากน้องในเด้อคุณลาตีไปจึกน้องบอลแหน่เราบ่คันได้มีวิดีโอดอกเดี๋ยวเราสิเฮ็ดวิดีโอมาถิ่มไว้รายงานตัวเราอยู่ไปจึกเราถิ่มไว้ในเด้อ love love อ๋อกด love ให้แล้วเหรอโอ้ยขอบคุณค่ะ ผู้ใดกด love ให้ข่อยนี่โอ้ยเยลาตีขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณมาดามลาตี <laughs> อุ้ยเดี๋ยวสิว่ามาบ่ท่านอันนี้เผื่อเพื่อนๆที่มาที่หลังนะคะ นี่เพิ่งเก็บจากต้น <laughs> ข่อยยกกระถางมาเมื่อกี้นี่ข่อยยกกระถางมา จ้าน้องวลีเราซื้อน้องบอลละตีเราซื้อน้องบอล เห็นอยู่น่ากินมากลาบปลาข่อยบ่ได้ลงคลิปเด้แต่ว่าข่อยอั่นกินแล้ว ไอ้หันกลับมาพอกับลูกเขาเจ้าลุยกันแล้วไหม เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งใจดูเด้อตั้งใจดู นี่ เจ้าของดอกไม้ เห็นบ่ นี่คือเจ้าของตัวจริงเลยนะค่ะเด้อ นี่ ดอกไม้สวยๆนี่มันมีเจ้าของใช่ล่ะอ้อมไปใช่แล้วอุ้ยนี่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  เห็นบ่ นี่ออกมาแล้ว <laughs> นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่คือเจ้าของตัวจริงเลย หลายหลาย มีเกือบทุกดอกเลยเด้นี่ มีเกือบทุกดอกเลยเต็มเลยนะ อุ้ย เนี่ย ก็บ่ฮู้ว่ามีพิษมีภัยบ่บ่ฮู้แต่ว่าหลายอีหลี หลายคัก เต็มเลย นี่ ทักกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทักกันเด้อขอบคุณเพื่อนๆที่เขามา เห็นไหมเห็นไหม เห็นเจ้าของดอกไม้ไหมอุ้ยออกมาแล้ว นี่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  นี่เจ้าของดอกไม้นี่ สวยงามขนาดแต่ยังมีโตนี่เต็มเลย นี่ เห็นบ่ ตูดเราสิมีตูดเราสิมีงาม ใกล้เกิน นี่แหละนี่แหละก้นเพิ่นสิมีงามงามเห็นไหม เห็นไหม นี่แหละเขาจะมาอยู่ทุกดอกเลยจ้ะอยู่ทุกดอกเลย อยู่แบบอยู่ถาวรเลยนะ <laughs> ไม่ใช่อยู่ชั่วคราวนะคะแค่จะอยู่ถาวรเลยเนี่ยตัวเนี้ยน่ะเต็มเลย ยิ่งสีชมพูนี่แห้งหลาย อันนี้แบ่งปันจะแบ่งปันแบ่งปันเพราะว่า ก็บ่ฮู้ว่าเป็นอันตรายบ่แต่ก็ กลายเป็นเพื่อนของเฮาไปโดยปริยาย <laughs> กลายเป็นเพื่อนบ้านโดยปริยายเลยนะ ก็เลยอยากแบ่งปันกับเพื่อนๆเราก็สิมาอยู่ในกีบดอกไม้ อยู่กับความหอมของดอกไม้ไปนำกันกับข่อย <laughs> จ้าดอกไม้งามค่ะอีหลีจ้าดอกไม้ แม่งแสดงว่าดอกไม้ไม่มีพิษแม่นแล้วแม่นแล้ว ถูกต้องเลย อุ้ย มันสิไปเล่นคอมข่อยแล้วเนี่ยอีหลาผ่อนเสียงลงเด้อลูกบีบีผ่อนเสียงไอ้ระนาดหนูลงหน่อยนะคะ เดี๋ยวเสียงระนาดมันดังเกิน
Would you mind coming and getting her to do something else that isn't this?
Yeah, almost there. 5 minutes. Yes.
You don't need to shout into here, okay?
Yeah, I almost done. I got it. Thank you.
There's no need to shout into this thing.
Yes.
It's got a really sensitive microphone. You can actually be quite quiet.
Thank you.
I'm trying to work in here. I got this thing playing ding dong ding dong coming in every 2 minutes. You're shouting like everyone can hear. You don't need to shout.
<laughs> Thank
Could you mind packing this up and helping her because she needs to do some schoolwork?
Yeah, okay. Baby.
Okay? I'll take it in.
Yeah, thank you. Yeah, I need to turn it off.
Okay. Do you need anything else going in? Take this one in.
No, nothing. มื้อนี้ก็เอา อัน
She needs to do something else.
Yes มื้อนี้เอาแค่ นี้ก่อนเด้อ
I'll do that in the morning.
มื้อนี้เอาแค่นี้ก่อนรดน้ำต้นไม้แล้วจังเขามาโสกันใหม่เดี๋ยวสิไปเฝ้าบ้านเพื่อนผู้ใดผู้ใดขึ้นก็เป็นพ่อกันอยู่เฮียนผู้นั้นล่ะเนาะขอบคุณหลายๆคนเด้อขอบคุณนี่นี่ขอบคุณลาตีขอบคุณน้องบอลขอบคุณลุงลิงขอบคุณพี่สัญญา <laughs> กลับไปเบิ่งเงินกลับไปเบิ่งเงินนั่นนี่จ้าจ้าขอบคุณมากครัวสวยจ้าขอบคุณ เจอกันใหม่เด้อขอบคุณกำลังใจทุกคนที่เข้ามา